สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วมานั่งตากแดดแผ่แว่แดดก็บ่อุ่นดอกพี่น้องจ้าแต่ว่าก็แสงสว่างเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ก็สิมาบอกให้ฟังต่อถึงการขอความช่วยเหลือบ้านหลวงหรือว่าทางด้านการเงินต่างๆ ว่ายายลินไปไสผู้ใดให้ความช่วยเหลือยายลินเนาะค่ะเนาะคลิปนี้หวังว่าพี่น้องสิฟังจนว่าจบเด้อค่ะเด้ออาจสิมีบางท่อนบางตอนที่เป็นประโยชน์เป็นสาระดีๆ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะค่ะ หลังจากที่ยายลินได้รับอีเมลจาก landlord เจ้าของบ้านแล้ว agent แล้วเรื่องค่าเช่าอุกอังทางเพบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยขอคำปรึกษาจาก officer ท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดงานอยู่ตึกของยายลินน่ะ เลาดีนิสัยดีพะยีนิกน่ะค่ะนิกเจ้าพ่อสิมีเวลาจัก5 นาทีบ่ว่าซั่นเอ้าแม่นหยังล่ะกุศลว่าซั่นอยู่หม่องเฮ็ดงานบ่มีผู้ใดเอิ้นยายลินยายลินเด้พี่น้องยายลินบ่เว้าเรื่องบ่เว้าชื่อ nickname ยายลินค่ะ กุศลมีแนวใดสิให้ฉันช่วยว่าซั่นเอ้ามีจัก5 นาทีบ่ฉันขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวแหน่ยายลินว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าค่ะ แล้วก็ว่าเอาไปสันเข้าห้องแล้วก็เอิ้นไปเว้าเป็นการส่วนตัวเอลินก็เลยเริ่มต้นคร่าวๆให้เราฟังเรื่องเล่าเพราะว่า5 นาทีเฮาต้องรวบรัดตัดตอนเรื่องเล่าของเฮาเพื่อสิขอคำปรึกษาเพิ่นให้มันถูกต้องเนาะค่ะเนาะเอลินก็เลยเกริ่นให้เราฟังว่าก่อนอื่นสิเว้าให้เจ้าฟังนี่เรื่อง Housing Benefit ฉันเคยเข้าไปขอความช่วยเหลือเพิ่นแล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นมาตรวจสอบใบ statement ของฉันเรื่องเงินเรื่องทองนี่ฉันบ่ happy ปานใดเด้ลาวบอกว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกเด้อนั้นเพิ่นบ่มีสิทธิ์มาเว้าให้เจ้าว่าเจ้าช้อปปิ้งอันนั้นอันนี้ หรือว่าส่งเงินกลับบ้านอันนั้นอันนี้ ผมก็เข้าใจอยู่ลาวก็บอกให้ฟังตรงจุดนี้บาดนี้ค่าเช่ามาขึ้นแบบนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือแหมนิกฉันสิไปจั่งใดฉันสิเฮ็ดจั่งใดฉันต้องการคำปรึกษาที่ดีให้ถูกต้องว่าฉันกับลูกสิไปจั่งใดลูกฉันก็บ่สามารถที่สิช่วยได้หลายก็ได้เดือนละ500ก็คือดีที่สุดแล้วที่เขาสิช่วยฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนคนกำลังสิจมน้ำตายเว้าไปยายลินก็ไห้พี่น้องคะไห้ต่อหน้านิกซึ่งนิกกับยายลินเนี่ยสนิทกันนะคะ เป็น officer ผู้ชายที่ใจดีมากๆค่ะค่ะไห้แล้วบอกว่าโอ้ sweetheart อย่าไห้อย่าไห้เลยกุศลเอ้ยเดี๋ยวผมสิหาทางช่วยว่าซั่นว่าเราก็ว่าอัน ไปจั่งใดมาจั่งใด เว้าให้ผมฟัง ยายลินก็เลยคร่าวเรื่องให้ลาวฟัง พอคร่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาวเลยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ ว่าวันศุกร์นี่เจ้าเฮ็ดงานบ่ คันเจ้าเฮ็ดงานเจ้าลงมาหาผมอยู่ในออฟฟิศ ผมสิส่งเรื่องเจ้าเข้าไปหาหน่วยงาน Citizen Advice ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ สายฝอก็ดีค่ะ Citizen Advice นี่ สถานที่ที่เราขอความช่วยเหลือที่มีพลังมากกว่า Housing นะคะ Housing Benefit หรือว่า local ท้องถิ่นที่เฮาอยู่นั่นล่ะค่ะ ลาวบอกว่าผมสิ refer เจ้าไปให้ Citizen Advice เพิ่นสิซอยเหลือเจ้าในด้านใดแน่ เจ้าสิมี option หม่องใดแน่ เจ้าสิมีข้อใดแน่ที่เจ้ามีคุณสมบัติที่จะได้รับความซอยเหลือนั่นๆ เจ้าสิโอเคบ่ เจ้าสิแฮปปี้บ่ล่ะ ว่าซั่น พี่น้องจ๋า เดินมาจนถึงหน้าผาแล้วค่ะ ถอยรอดโดดตาย ถ้าจะต้องถอยออกมาสักก้าวเพื่อความรอดของเรา ถ้าย่างต่อไปยายลินก็ตายค่ะ ยายลินก็เลยว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บ่ลองก็บ่รู้ค่ะ สิได้น้อยได้หลาย สิได้อันใด คันยายลินบ่ลองเปิดใจเข้าไปหาเพิ่น ไปเว้าความทุกข์ให้เพิ่นฟัง ว่าเพิ่นสิซ่อยเฮาในจุดใดได้แน่ ยายลินก็บ่รู้แม่นบ่ ยายลินก็เลยบอกพ่อใหญ่นิกว่า คันซั้นวันศุกร์เฮาพ้อกันค่ะ สิไปจั่งใด สิมาจั่งใด เพิ่นสิให้คำแนะนำแนวใดแน่ เพิ่นก็สิบอกเจ้า ว่าซั้นว่า พ่อใหญ่นิกว่านะ ผมมองเห็นทางเดียวเท่านั้นที่สิซ่อยเจ้าได้ เจ้าบ่ต้องย้อนคืนไป Housing Benefit เด้อ ตามที่ผมได้ยินเจ้าเว้ามานี่ เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกต้องตั้งแต่ทีแรกแล้ว บัดนี้ยายลินก็ว่า เอ้า แล้ว Citizen Advice สิบ่ส่งฉันเข้าไปอันในหน่วยงานนี้อีกซั้นบ่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานโคกันพี่น้องคะ Citizen Advice นี่เป็นหน่วยงาน Independent อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ บ่ได้ขึ้นกับผู้ใดทั้งสิ้นค่ะ เพิ่นสามารถเป็นตัวแทนให้เฮา เป็นตัวกลางเชื่อมแก้ไขปัญหาให้เฮาระหว่างเฮากับ Housing หรือว่าสถานที่นั้นๆนะคะ ฟรีค่ะพี่น้อง ฟรี บ่ได้เสียจักบาทดอก อันนี้ยายลินบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าสายฝอท่านใด เมียฝรั่งท่านใดสิใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ตีรันฟันแทง ถูกสามี abusing ต่างๆ นี่ สามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือ หรือว่าคำแนะนำต่างๆ จาก Citizen Advice ใกล้บ้านของท่านได้นะคะ เพิ่นสิมีมื้อมีเวลาให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำของเฮา จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ สายฝอเมียฝรั่งทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ประเทศอังกฤษนี่ค่ะ ไปไสมาไสก็ให้ตรวจให้เบิ่งว่า Citizen Advice ใกล้บ้านของเจ้าอยู่หม่องใด มื้อใดมื้อหนึ่ง หากเกิดเหตุใดเหตุหนึ่งขึ้น เจ้าสิได้ขอความซอยเหลือได้ถูกนะคะ ค่ะ เข้าไปโลดบ่ต้องย้าน มื้อนี้ยายลินเอามาเว้าให้ฟัง ก็ถึงเวลาที่ยายลินสิต้องย้อนกลับไปตึก Citizen Advice อีกรอบหนึ่ง ว่าเมื่อ 7 ปีที่แล้วยายลินเคยเข้าไปสถานที่แห่งนี้ เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการฟ้องร้องหย่าร้างอดีตสามีนะคะ ค่ะ นี่คือครั้งที่สองที่ยายลินสิต้องก้มหน้าเข้าไป แต่บ่ได้เข้าไปด้วยความอับอายเหมือนที่ไปขอความช่วยเหลือจาก Housing Benefit นะคะ แต่ยายลินสิเข้าไปอย่าง สิว่าสวยงามก็บ่แม่นดอกค่ะ ก็อย่างผู้เดือดร้อน ผู้ประสบภัยผู้หนึ่งนั่นล่ะ เฮาก็มาอาศัยแผ่นดินเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้มีอิหยังที่สิดี หรือว่ายกเจ้าของให้สูงกว่าผู้อื่นนะคะ ถ้าอยู่ในสถานะต้องการความช่วยเหลือแล้ว เฮาก็อยู่ในสถานะที่แย่คือกันกับผู้อื่นนั่นล่ะพี่น้องคะ ก็อยู่ในสถานะที่แย่ที่สุดผู้หนึ่งนั่นล่ะ บาดนี้เพิ่นสิซอยยายลินไปจั่งใดมาจั่งใด ยายลินก็สิเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเป็นตอนๆ อีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่นิกลาวปลอบใจ ลาวก็ให้ความรู้สึก คือความอบอุ่นน่ะพี่น้อง ในความรู้สึกของยายลิน ยายลินบ่มีผู้ใดเนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ใด อย่างน้อยมีเพื่อนร่วมงานเป็น officer เนี่ย เพิ่นอยู่นั่นเพิ่นดีๆ เด้พี่น้อง เพิ่นให้ความอบอุ่นเฮาทางสภาพจิตใจ ในฐานะคนทำงานร่วมกันนะคะ ค่ะ ยายลินก็รู้สึกบ่เคว้งคว้างปานใด ยายลินบ่รู้สึกเคว้งคว้างปานใด อย่างน้อย แสงสว่างที่แม้แต่สิเป็นแค่แสงหิ่งห้อย มันก็เป็นทางรอดของยายลินทางหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ บอกตรงว่าช่วงนี้ยายลินอุก อุกกับสภาพที่เจ้าของอยู่พี่น้องค่ะ ยายลินอาจสิบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าอาวอาครบเบิดซุคน ในมื้อต่อมื้อเด้อค่ะเด้อ กราบขออภัยไว้หลายๆ เพราะว่าบางเทื่อยายลินเครียด ยายลินสิกินยานอนหลับแล้วยายลินสิหลับแต่เว็น ถ้ายายลินบ่กินยานอนหลับ ยายลินก็นอนบ่ได้พี่น้องคะ ถ้านอนบ่ได้ บ่ได้นอน เว้าง่ายๆ ร่างกายเฮาก็สิเพลีย พอไปเฮ็ดงาน ไหนสิสู้หนาว ปั่นจักรยานสู้หนาว เฮาต้องใช้กำลังพี่น้องคะ พอนอนบ่อิ่มขึ้นมา สมองมีแต่ความเครียด ยายลินเป็นลมอยู่หม่องเฮ็ดงาน ยายลินบ่อยากให้เจ้าของเจ็บกลับมา เจ็บไข้ได้ป่วยคือเก่า ดังนั้นยานอนหลับ แม่นอยู่กินบ่อยก็บ่ดี แต่บางครั้งยายลินก็ต้องการมัน เพื่อให้เจ้าของได้นอนหลับ เพื่อที่สิได้เซฟแรงไปสู้ชีวิตในมื้อทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มาเว้าถึงการที่สิดำเนินเรื่องไปขอความช่วยเหลือจาก Citizen Advice แบบใด เดี๋ยวหลังจากที่ยายลินคุยกับนิกเรียบร้อยแล้ว ยายลินสิมาต่อเนื่องตอนนี้ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อว่าหลายๆ ท่านอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ยายลินอยู่ก็ได้ อันใดที่มันเป็นความรู้ เฮาก็เก็บไปต่อยอดเอาเนาะค่ะเนาะ อันใดที่มันฟังแล้วมันบ่เจริญหัวใจก็ถือซะว่าถิ่มไปซะ ถือซะว่ายายลินมาขอเพิ่งพาอาศัยพี่น้อง พอได้ปากได้เว้า พี่น้องจ๋า อวยซ้าย คิดหวังว่าสิเพิ่งลูกเพิ่งผัว ยายลินก็บ่มี ชีวิตของยายลินเพิ่งไผบ่ได้มาแต่ใดแต่ไรพี่น้อง ยายลินใช้ชีวิตคู่มานี่ก็บ่อยครั้งนะคะ แต่ว่าชีวิตยายลินเหมือนโตคนเดียวมาตลอด บ่ว่าสิเรื่องหนักเรื่องเบา ยายลินก็แก้ปัญหาเอาเอง แม้กระทั่งอ้อมกอดอุ่นๆ หรือคำพูดดีๆ สักครั้งหนึ่ง ยายลินก็บ่เคยได้รับนะคะ ดังนั้นแล้ว การที่เราใช้ชีวิตเพียงลำพังในต่างแดนเนี่ย หรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่ ให้คุณค่าเจ้าของหลายๆ ฮักเจ้าของหลายๆ พี่น้อง กอดตัวเองค่ะ กอดตัวเอง เพราะว่าคนที่สิสู้ชีวิตไปนำเฮาได้ก็คือตัวเฮาเองนี่แหละ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ